รถก็ไม่ได้ล้างสามปีแล้ว เบาะอันดามัน สวัสดีครับพบกับผมตาตั้งเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามา ล้างท่อไอเสียที่มันเป็นสนิมนะครับ ตามมาดูครับ มันเป็นสนิมผมเป็นหลายคลิปครับเขาใช้น้ำยาพวกล้างสุขภัณฑ์นะท่อที่มันเป็นสนิมเนี่ยตรงนี้ มาใกล้ๆ นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างห้องน้ำดูครับ ว่ามันจะล้างออกไหมนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวตามมานี่ก่อน น้ำยาล้างห้องน้ำเป็นอันนี้ ทุกคนใช้อันไหนไม่รู้นะครับ ทุกคนใช้ไหนไม่รู้แต่ผมจะลองเป็นตัวนี้อยู่ ว่ามันจะออกไหมเห็นหลายคนใช้เป็นแบบเป็ดโปอะไรสักอย่างอ่ะ แต่เดี๋ยวผมลองตัวนี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมแกะท่อออกก่อนครับ ก็หลังจากถอดท่อมานะครับ เอาน้ำยามาเทลง ให้มันไหลลงไปเองนะครับ ประมาณนี้ อืม เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยทิ้งไว้นะครับสัก สิบนาทีสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับปล่อยทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้เดี๋ยวไปหาแปรงมาขัดอีกทีนึง โอเคครับทิ้งไว้ก่อนครับ
โดนตาแล้วจะเป็นยังไงอ่ะ
รู้สึกว่าออกดีอยู่นะครับ ผมได้เจอแปรงทองเหลืองมาขัด ก็ รู้สึกดีครับ มันรู้สึกว่ามันออก ไหนเราลองหยดเป็น ลองหยดใส่แล้วก็ขัดไปสิ ตรงนี้ โอ้โห อืมก็ออกอยู่นะ แต่มันต้องแช่สักพักเปล่าหรือยังไงฮะ ก็ออกอยู่ ถือว่าออกระดับหนึ่ง นะครับ
อย่างอ่ะ
ตอนนี้ก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับใช้แปรงขัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็จะขัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เท่าที่พอใจ ครับ โอเคเรามารอดูตอนที่มันเสร็จแล้วแล้วกันเดี๋ยวผมขอขัดไปเรื่อยๆก่อน โอเคครับแล้วมันก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ก็จะดูดีขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวมีเวลาขัด เดี๋ยวผมจะถอดมาขัดอีกอยู่มันยัง ออกไม่ค่อยดีครับ ใช้แปรงทองเหลืองครับใช้แปรงที่เป็นขนแข็งๆขนทองเหลืองขัดออกดีมากครับ ส่วนน้ำยาน้ำมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเราต้องแช่นานจนถึงจะออกนะครับ แช่นานถึงจะออกแต่ว่า ให้เราขัดแปรงทองเหลืองขัดกับน้ำจะออกดีมาก ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับไปใส่ก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ เรียบร้อยครับ ดูดีขึ้นมานิดนึง จากตอนแรกก็น่าจะ สกปรกมากอยู่แดงอยู่ รถก็ไม่ได้ล้างสามปีแล้ว เบาะอันดามัน โอเค